ในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ 13 เป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาณาจักรทวารวดีต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากอาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองปาเรมบังบนเกาะสุมาตรา เมื่อศรีวิชัยยึดครองช่องแคบมะละกาได้สำเร็จในราวปีพุทธศักราช 1238 ก่อนพระอี้จิงกลับจีน ทวารวดีจึงจำเป็นต้องปรับตัวโดยหันไปขยายอำนาจทางการค้าและวัฒนธรรมเข้าสู่ภาคอีสานผ่านเมืองศรีเทพ ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการค้าทางบกที่เชื่อมโยงระหว่างทวารวดีกับลาว เวียดนาม และกัมพูชา การขยายตัวนี้เกิดขึ้นในช่วงอาณาจักรเจนละแตกออกเป็นเจนละบกและเจนละน้ำในราวปีพุทธศักราช 1250 การเปลี่ยนแปลงนี้นำไปสู่การก่อตั้งศูนย์กลางทางการค้าและวัฒนธรรมแห่งใหม่ในภาคอีสาน เช่น รัฐศรีโคตบูรณ์ที่แอ่งสกลนคร ซึ่งนักวิชาการบางท่านสันนิษฐานว่าตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำโขงตอนกลาง เช่น เมืองคำม่วนในลาว และรัฐศรีจนาสะที่แอ่งโคราช ซึ่งสันนิษฐานว่าคือเมืองเสมาในจังหวัดนครราชสีมา การขยายตัวดังกล่าวทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายของชาวมอญเข้ามายังภาคอีสาน และเกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมกับกลุ่มชนพื้นเมืองที่พูดภาษาตระกูลออสโตรเอเชียติก เช่น กลุ่มขมุในแอ่งสกลนคร และกลุ่มกะตูและเขมรในแอ่งโคราช หลักฐานสำคัญของการเคลื่อนย้ายและการผสมผสานทางวัฒนธรรมนี้ ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนจากจารึกภาษามอญโบราณ และใบเสมาที่แสดงถึงอิทธิพลของพระพุทธศาสนาทั้งเถรวาทและมหายาน แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางความเชื่อของผู้คนในยุคนั้น